นายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ของประเทศไทย นายชวนหลีกภัยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ตำบลท้ายพรุ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เป็นบุตรคนที่สามในจำนวนบุตรธิดาทั้งหมด เก้า คน ของนายนิยมและนางท่วนหลีกภัย นายชวนหลีกภัยใช้ชีวิตสมรสกับนางภักดีพร สุจริตกุล มีบุตรชายหนึ่งคน คือนายสุรบถหลีกภัย นายชวนหลีกภัยสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า หลังจากนั้นเข้าฝึกหัดเป็นทนายความที่สำนักงานทนายความวัฒนาแจ่มแจ้ง ด้วยเหตุที่นายชวนชอบศึกษาค้นคว้าอยู่ตลอดเวลา และต้องการสร้างความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จึงเข้าทำการศึกษาที่สำนักฝึกอบรมทางกฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ สิบเจ็ด หลังจากสำเร็จการศึกษาเป็นเนติบัณฑิตไทย นายชวนหลีกภัยก้าวเข้าสู่อาชีพทนายความเต็มตัว โดยอยู่ในสังกัดสำนักงานทนายความประสิทธิ์จังสว่างที่กรุงเทพมหานคร และประกอบอาชีพทนายความที่จังหวัดชลบุรีอยู่สองปี จนกระทั่งเมื่อประเทศไทยประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นายชวนจึงเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาที่จังหวัดตรังเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนที่นายชวนหลีกภัยจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายชวนใช้เวลาพิสูจน์ตนเองและต่อสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ถึง ยี่สิบสอง ปี กว่าที่จะสามารถขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยไต่เต้าขึ้นมาจากสมาชิกพรรคธรรมดาคนหนึ่ง ที่เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของพรรค ซึ่งนับว่านายชวนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างจังหวัดคนแรก ที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สาเหตุประการสำคัญที่ทำให้นายชวนหลีกภัยได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คือความศรัทธาของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มีต่อนายชวน ซึ่งเกิดจากความยึดมั่นในหลักการและระบบพรรคประชาธิปัตย์ของนายชวนโดยไม่เคยย้ายพรรคและไม่หวั่นไหวแม้ว่าพรรคจะตกต่ำถึงที่สุด ความมั่นคงและความไม่เห็นแก่ประโยชน์ใดๆจากพรรคของนายชวน แสดงให้เห็นถึงความเป็นแก่นแท้ของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สมาชิกพรรค คำยกย่อง ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยและยึดถือในเรื่องของหลักการเป็นอย่างมาก เป็นนักการเมืองที่มือสะอาดจนได้รับฉายามิสเตอร์คลีน นายสะอาด นอกจากนี้ภาพที่พบจากสื่อมักแสดงให้เห็นว่าใช้ชีวิตอย่างสมถะ เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่กล้าประกาศว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่จำเป็นต้องเป็นทหาร แสดงให้เห็นถึงบุคลิกผู้นำและบริหารปราศจากอำนาจของทหารได้เป็นอย่างดี